อันนี้เป็นดง D-Max เลยครับพี่ตอนนี้ตัวใหม่ตัวเก่าเต็มไปเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะครับ ถ้าเป็น V-Cross อันนี้เป็นเป็นแคปยกสูง นะครับ แล้วก็เนี่ยคันที่กิ๊กบอกจะมีเป็นสีดำ เนี่ยสีดำคันนี้ ล้อแม็กแต่งหนึ่งคันนะครับ อันนี้เจ็ดแสนกว่าเนี่ยครับ ไอ้คันนี้เจ็ดแสนกว่า แต่ว่าไอ้คันที่กิ๊กบอกห้าแสนห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันก็คือคันนี้นี่ คันนี้เลย สี่ประตูยกสูงเนี่ยครับคันนี้ ล้อแม็กแต่งคันนี้ เนาะนี่ แอล ดี เอ นี่ครับข้างใน หุ้มถุง อยู่ปกติเลยสี่ประตูนะครับนี่ นี่